ข่าวช่องอมรินทร์ทีวีครับ
อ๋อออกออกเย็นนี้ไหมครับเนี่ย
อ่าออกเย็นนี้ครับผม คงจะเป็นคงจะเป็นเบรกที่สองนะหลังจากสองทุ่มไปแล้ว
อืมเบรกสองนะครับ หลัง
ครับ
ข่าวพระราชสำนักนะครับ
หลังจากข่าวราชสำนักครับ
ครับผม
ใครมานั่งทำอะไรเนี่ย อ๋อนึกว่าใครที่ไหน
เดี๋ยว
สวัสดีครับ เอฟ ซี ของสองยูทูบเบอร์ทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับจ่าเอ็มและจ่าอาร์ตครับ
จ่าเอ็มกับจ่าอาร์ตครับ
ใจยังมาจานะครับ
ครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ของจ่าเอ็มจ่าอาร์ตนะฮะ
ครับ ทุกคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วนะครับ กับพี่โจ้นะครับ ก็มา อยู่กับพวกเรา หลายวันแล้วนะครับ
อืม
หลายวันแล้ว
ไม่ไปไหนครับยังสิงสถิตอยู่ตรงนี้ อยู่กับพวกเรา
<laughs> ครับพี่ทำงาน
หลาย
ทีมยูทูบ
เลยครับ
หลายอาทิตย์นะครับ
เบอร์ครับ
ทำงานเลยครับ ก็เอาเก็บบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นนะครับ
พี่เขาทำงานนะครับเดี๋ยวเรา อ้าว สาวสวยที่ไหน
ถามที่มาจากไหน
อากาศเย็นมาก
ถามที่มาจากไหน
มาจากไหนนี่ครับ มาด้วยกัน
อากาศเย็นมากเลย
มาด้วยกันเถอะ
สั้นแล้วสั้นแล้ว ใส่เสื้อกันหนาวนะใส่เสื้อกันหนาวเนี่ย
อืมก็เห็นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสื้อกันหนาวมาก่อนอากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ
อากาศเริ่มเริ่มนี้ครับมือเริ่มเย็นแล้ว